ครับเมื่อวานนี้ก็ เมื่อคืนนี้ครับ หรือก่อนเช้าฝนตก ก็พอมีน้ำครับ มาเดิน เที่ยวชม ธรรมชาติ เจอเต่าครับ เต่าบึง เต่าก็ยังเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่ครับ ปล่อยเขาลงสู่ธรรมชาติ เต่าพวกนี้จะขึ้นมาตามคลองสาธารณะครับ แล้วขึ้นมาอยู่ตามไร่ตามนาตามสวน เต่าบึง เต่าธรรมชาติ ก็ดูธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของเขา วันนี้ก็ปล่อยครับ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เพราะว่าเต่ายังเป็นสัตว์คุ้มครองอยู่ ปล่อยเขาสู่ธรรมชาติ แล้วแต่วิถีชีวิตของเขาครับ ครับชมวิวครับ หลังจากฝนตกชมวิวยามค่ำ เจอเต่าครับเขาเรียกเต่าบึงครับ เต่านี่ก็ ขึ้นมาตามคูคลองแม่น้ำธรรมชาติครับ แล้วมาอยู่ตามนาตามบึง ครับมาดูลักษณะ ความสวยของเขาครับ ธรรมชาติ เขาเต่าครับ ปล่อยเขาครับไม่ยุ่งยังเป็นสัตว์ คุ้มครองอยู่ ยังผิดกฎหมายอยู่ครับ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาไป